ค่ะสวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปมาเที่ยวมาชมงานช้างแฟร์รอบนอกนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูมีอะไรน่าสนใจบ้าง มาดูมาชมข้างในกันเลยค่ะ วันนี้วันธรรมดาก็จะถนนหนทางก็จะโล่งนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเลิก เลิกเรียน ค่ะ เราจะมาดูรอบนอกว่ามีอะไรน่าสนใจ บ้างนะคะ มีร้านผลไม้ อันนี้ขนมหม้อแกงค่ะ ไปข้างในกันเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาดูรอบนอกนะคะ เราจอดไว้ที่รถไว้ที่ประตูแรกด้านทิศเหนือสุด ปกติเรามาเราก็จะจอด ประตูที่ ที่สามคือประตูสุดท้ายนะคะ ประตูทางทิศใต้วันนี้เราเข้าทางประตูทางทิศเหนือ ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ พอดีแม่ค้าชอบสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะขอ สวัสดีค่ะ คุณน้าคะขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ มาจากช่อง YouTube นะคะ ตะวันรัศมี LifeStyles ได้ไหมคะ อ๋อค่ะ ได้นะคะ ค่ะขอรบกวนนิดนึงค่ะ เออคุณน้าคะเป็นยังไงบ้างคะมาขายงานช้างปีนี้ขายดีบ้างคะ
ปีนี้เงียบครับผม
ปีนี้เงียบเงียบกว่าทุกปีเหรอคะ
หมดทุกปีครับ
อ๋อเจอภาวะโควิดนะ
ครับผม
คุณน้ามาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากอุดรครับผม
อ๋อมาจากอุดรมาไกลนะ อ่า ก็
นี่มาจากเชียงใหม่
อ๋อแล้วผลไม้สตรอเบอรี่นี่มาจากไหนคะ
เชียงใหม่ครับผม
อ๋อมาจากเชียงใหม่
ครับผมตกตรงเชียงใหม่ครับ
อ๋อส่งตรงมาจากเชียงใหม่ ก็ สู้ๆนะคะเพราะว่าคือปีนี้มันภาวะโควิดนะคะ
จ้า
มากันกี่เจ้าคะเนี่ย
ก็มาเยอะอยู่เหมือนกันครับผมอยู่ข้างในก็มี อยู่ข้างในก็มีสตรอเบอรี่
อ๋อค่ะ พอดีแม่ค้าชอบสตรอเบอรี่นะคะก็เลย เนี่ยก็แอดชอบสตรอเบอรี่ก็เลยสนใจเลยโดนใจ
พันแปดศูนย์พันหวานครับ
อ๋อพันแปดศูนย์ใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้ เป็นชุดเท่าไหร่คะชุดใหญ่เนี่ย
แต่ชุดใหญ่ร้อยห้าสิบครับ
อ๋อชุดใหญ่แล้วสิบชุดเล็กนี้ หนึ่งร้อย
อันนี้ห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้ห้าสิบ
อันนี้แก้วยี่สิบครับ
อันนี้แก้วยี่สิบ
ครับผมน้ำปั่นก็ยี่สิบบาท
โอเคนะคะ อ๋อมีแบบปั่นด้วยใช่ไหมคะ
ผมมีแบบปั่นด้วยปั่นนมสด
อ๋ออ๋ออันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
นาราครับผม
ร้านน้อง
น้องนารา
น้องนาราค่ะ ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ
มีครับผมมีโครงการคนละ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ โอเคนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ ใช่
เอาครับกล้องอะไรครับ
ขออนุขออนุญาตหน่อยนะคะสวัสดีครับขนมอะไรคะสวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะขนมเบื้องน้องแฝดมิลิน มินดาค่ะสวัสดีครับ น้องอยู่ที่ไหนครับ
สระแก้วครับ
สระแก้วโอ้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ปีนี้
ปีนี้
ขายรายได้ เพิ่งมาหรือว่ามาปีนี้ปีแรกหรือว่า
ปีนี้ปีแรกครับ
อ๋อเพิ่งมาปีนี้ปีแรกครับเป็นยังไงบ้างคะ พอพอได้อยู่ใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้เราขายยังไงคะเนี่ยเป็นถาด
เป็นถาดถาดละสามสิบครับสามสิบทุกอย่างอันนี้สามารถสามกล่องร้อย
อ๋อ อ๋อสามสิบทุกอย่างอันนี้สามสิบสามสิบห้าสามกล่องร้อยนะคะ มาดูมาช็อปมาชิมนะคะเพื่อนๆขนมเบื้อง น้องแฝดมิลินมินดาอยู่ทางเข้าก็เดินตรงเข้ามาเลยจากทางทิศเหนือนะคะแล้วก็จะมีขนมเบื้องน่ากิน น่าทานอร่อยมากเลยเพื่อนเจ๊น้ำลาย น้ำลายไหลเลยอ่าไปนะคะขอบคุณมากนะครับ ครับ
เอารัดเลยครับ
สวัสดีค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรคะ
เอารัดครับ
เกาลัดโอ้มาจากที่ไหนคะ
ผมมาจากชลบุรีครับ
มาจากชลบุรี
อ่าเกาลัด ตีน้อย
เกาลัดนี่เขารับมาจากไหนคะ
มาจาก ญี่ปุ่นจ้ะ
โอ้มาจากญี่ปุ่นโอ้
ก่อนจ้ะ ชิมด้วยชิมก่อนว่าอร่อยไหม
ชิมอ๋อ อันนี้พ่อค้าให้ชิมนะคะ
เราชิมก่อนครับ
ให้ชิมก่อนนะคะ
ว่าอร่อยจริงไหม
ก็ขออนุญาตถ่ายทำนะคะช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะพี่
ครับ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วมาขายปีปีนี้เป็นยังไงคะเศรษฐกิจ
ตอนนี้ปีนี้ก็จะอ่อนหน่อยครับ
อ่อนอ่อนกว่าทุกปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับเศรษฐกิจแบบนี้ครับ
อ๋อมันแล้วแล้ว ปีนี้มาปีแรกหรือว่า
ผมมาหลายปีแล้ว
อ๋อมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ อืมชิมดู
ตักขึ้นใหม่ๆครับ
ก็ อร่อยดีครับ
แวะแวะเวียนมาแวะเวียนมาประตูสองครับ
ค่ะอ๋อ ร้านร้านเกาลัดตีน้อยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาลัดตีน้อยนะคะ
เอาละ อร่อยจริงๆครับ
อร่อยค่ะอร่อยอร่อยจริงๆ
คั่วใหม่
เพื่อนๆมาก็มาแวะได้นะคะอยู่ร้านเกาลัดตีน้อยก็อยู่ประตูประตูที่สองนะคะพ่อค้าใจดีมากเลยค่ะ
กินได้ครับกินได้ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อไป
อ๋อครับ ครับและกิโลขายยังไงคะเนี่ย
ร้อนๆอ่าครึ่งโลร้อยยี่สิบบาทครับโลละสองร้อยสี่สิบบาทครับ
อ๋อโลสองร้อยสี่สิบไม่แพงค่ะเพื่อนๆ
มาเลยครับร้านนี้ของเขาสด
มาตามมาชิมมาช็อปกันได้นะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะได้เป็นแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้เราเดินเข้ามาเราก็จะมาผ่าน ชุดเครื่องนอนนะคะเพื่อนๆโอ้เตียงสวยน่ารักมากเลย นะ เราจะมาดูโต๊ะเตียงมาที่ร้านโต๊ะเตียงโอ้โห แอดแอดว่าแอดแอดว่าแอดจะเลยผ่านไปนะคะแต่ว่า ผ่านไม่ได้แล้วค่ะสวยมากเลย ขออนุญาตหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ ขอถ่ายทำหน่อยนะคะ
ถ่ายเลยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเตียง
มาจากไหนคะนี่
สวยถ่ายเลย แต่ตรงเนี้ยสวย
โอเค
เขาถามมาจากไหนจังหวัดสระแก้วมา
มาจากสระแก้วใช่ไหมคะมาทุกปีไหมคะ
ปีจ้ะ
อ๋อมาทุกปีแล้ว เดี๋ยวนะคะ สวยมากเลย สวย เป็นยังไงบ้างคะเศรษฐกิจปีนี้
ไม่ดีเลยจ้ะพี่ขายไม่ดีเลย
ขายไม่ดีใช่ไหมคะ
แพง
ค่าที่ค่าที่แพงเหรอคะ
แพงจ้าห้องละหมื่นห้าจ้า
อืม ห้องละหมื่นห้า
ล็อกเงินเนี่ยค่ะ
ล็อก ล็อกล็อกแค่ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องนี้เนี่ยเนี่ย
อ๋อแค่นี้หมื่นห้า โอ้ วิ่งหากินลำบากเนาะค่าห้องก็ สรูเลย ก็สู้ๆกันนะคะ
ขาย
<laughs> ค่ะ
ขายขายวันละหลักหลักพัน
ขายวันละหลักพัน
ที่หลักหมื่น
ค่าที่หลักหมื่น <laughs> และมาทุกปี
มาทุกปีจ้ะ
ก็แต่ก็ยังสู้
แต่ก็ยังสู้เพราะไม่รู้จะไปทำอะไร
ยังสู้มาทุกปี อ๋อค่ะค่ะมันเป็นอาชีพเราเนาะ
อาชีพเราค่ะพี่
อันนี้ก็ขายของเหมือนกันแต่ ขายพวก ข้าวโพดถั่วต้มพวกนี้อันนี้ขายเหมือนกัน ก็เลย มีงานช้างก็เลยมาถ่ายทำจ้ะ ฝากช่องของเราด้วยนะคะตะวันรัศมีLifeStyles อันนี้ร้านไม้นี่ชื่อร้านอะไรคะ
ของเบิร์ดเฟอร์นิเจอร์จ้า
กบเบิร์ดเฟอร์นิเจอร์ อ๋อมาจาก สระแก้ว เราหาร้านโต๊ะนะคะแต่มีแล้วก็ร้านค้ามาจากจังหวัดอื่นทั้งนั้นเลยเศรษฐกิจไม่ดีก็ยังสู้นะคะแอดชีวิตคือการต่อสู้นะคะทุกคน <laughs> โควิดยังไงก็ก็ไม่ยั่นค่ะสู้ค่ะ เอาสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแค่นี้นะคะเดี๋ยวไปร้านใหม่ต่อนะคะสวัสดีค่ะ เราไปดูข้างในนะเพื่อนๆเราจะเดินหาร้านพันไม้นะคะ เราก็สัมภาษณ์โต๊ะเตียงมาแล้ว โต๊ะเตียงก็จะเห็นแม่ค้าว่าจะล็อกละพันห้าโอ้ยหมื่นห้าค่ะขอโทษ ค่ะบอกล็อกละหมื่นห้า สวยมากเลยค่ะ วันนี้เราจะพา เพื่อนๆดูข้างนอกนะคะ ยังไม่เข้าข้างใน ไม่เข้าข้างใน เราจะเดินหาพันไม้นะคะร้านพันไม้นะคะ เราจะเดินหาดูพันไม้จะไปดู พวกบอนพวกอะไรไม่รู้มีหรือเปล่านะคะ เรามาถึงไม้ร้านแรก ร้านไม้ร้านแรกนะคะ เป็นร้าน ต้นกระท่อมก้านแดงค่ะ แล้วเราเข้าไป ในร้านขออนุญาต น้องสวัสดีครับขออนุญาตได้ไหมครับขออนุญาตถ่ายทำครับช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ อันนี้ ต้นกระท่อมเหรอคะลูก
จ้ะต้นกระท่อมทั้งร้านเลย
ต้นกระท่อมทั้งร้านเลยนะไหมคะ มาจากไหนคะเนี่ย
หนูอยู่สุรินทร์นี่แหละ
หนูหนูอยู่สุรินทร์เหรอลูก
แต่ว่าสั่งเมล็ดมามาเพาะ
โอ้สั่งเมล็ดมาเพาะเองแล้วก็ เพาะอย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะตามป้ายเลยนะ
อ๋อทำป้ายเลยใช่ไหมคะมีตั้งแต่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าแปด
ก็เก้าสิบเก้า แปดสิบเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้จะเป็นพันธุ์
ก้านแดงชุมพร
ก้านแดงชุมพรใช่ไหมคะ เขากำลัง ฮิตกันเนาะ กระท่อม อันนี้ทำต้นเล็กแต่ว่าราคาเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันต้นต้นเล็กเก้าสิบเก้า ค่ะ ร้านนี้ร้านนี้จะเป็นร้านกระท่อมเพื่อนๆ กระท่อมก้านแดง แล้วก็ ไม่เคยเห็นนะคะ เพิ่งจะได้เห็นเหมือนกันเห็นตะไบมานะคะ แต่ไม่เคยเห็นต้น เดี๋ยวเพื่อนๆดู เราจะไปดูร้านไม้อีกร้านที่สองนะคะเพื่อนๆ ขนมขนมก็มีเยอะแยะนะเพื่อนๆ ร้านไม้ร้านที่สอง เป็นร้านมะม่วง พันมะม่วงนะคะ เราจะเดินหาร้านบอนนะคะ บอนสีนะคะ อันนี้เป็นร้านพันไม้เยอะแยะเลยค่ะ คุณลุงคะสวัสดีค่ะ เจ้าของร้านใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ อันนี้คุณลุงจัดร้านมาทุกปีไหมคะ
ทุกปีครับ
มาทุกปีมาจากที่ไหนคะ
นครปฐม
โอ้มีแต่โอ้มาจากนครปฐม
จ้า
อ๋อค่ะค่ะคุณลุงชื่ออะไรเนาะ
ชื่อพิษ
ชื่อร้านไหมคะ มีชื่อร้านไหมคะ
อ๋อชื่อร้านลำเพลินพันไม้
อ๋อร้านละลำเพลิน
จ้า
ลำเพลิน
ลำเพลินพันไม้
ลำเพลินพันไม้นะคะ เพื่อนๆถ้ามาก็แวะดูแวะชมได้นะคะ อ่าขายพวกอะไรบ้างพี่มีพวก
ไม้ผลไม้ผลทุกชนิด
อ๋อขายไม้ผลทุกชนิดเลย
จ้า
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ก็อยู่ประมาณ มีองุ่นนี่ก็สามร้อยห้าสิบ
อ๋ออันไหนองุ่นนะอันไหน
เนี่ย
อ๋ออันนี้นะ
มีมีเขียวมีแดงมีดำ
อ๋อ อ๋อมีเขียวมีแดงมีดำ
มีเก๋าลักเออ
เขารัดอ๋อนะคะ
มีหลายราคาจ้า
มาแวะดูนะคะเพื่อนๆแวะถ้าใครสนใจก็แวะมาดูมาชมได้นะคะ
มาอุดหนุนหน่อย
มาอุดหนุนนะคะ ร้านลำเพลินต้นไม้ใช่ไหมคะ ทางเข้ามาเลยนะเพื่อนเราเข้าจากทางที่เหนือมาก็จะเจอ เป็นร้านที่สองค่ะ ร้านต้นไม้ร้านที่สองนะคะ อันนี้เรา ขอบคุณมากนะพี่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
เราเดินมาหาร้านบอนนะคะเพิ่งจะมาถึง มีร้านบอนด้วยนะคะ สวัสดี ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ครับ ขอถ่ายพันบอนหน่อยนะคะ ค่ะเราแวะพันไม้มาดูพันบอนนะคะเพื่อน สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินข้างใน ไม่รู้พันอะไรบ้างนะคะเนี่ย อันนี้เพิ่งเริ่มปลูกบอนน้องหนู สวัสดีค่ะลูก <laughs> เจ้าของร้าน อันนี้ ไข่มุกต้นอะไรคะเนี่ย บอนอะไรคะ สวยงามเลย พอดีเจ้าของ ร้านแกไม่ค่อยสะดวกนะคะ ทานข้าวอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอให้แกสะดวกก่อนเดี๋ยวจะค่อยถามแกว่ามีอะไรบ้าง อะโลคาเซียอันนี้ก็โลคาเซียซิมมอง ต้นละ อะโลคาเซีย พันห้าร้อยบาท สวยมากเลยค่ะ จุดนี้สวยมากเลยนะคะ นะคะแบมเบิล สามร้อยห้าสิบบาท ก็มีตั้งแต่ราคาสามร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยบาท นี่นะคะสวยงามมาก สวยมากเลยค่ะ ว่าเจ้าของร้านทานข้าวอยู่นะคะแต่ไม่ค่อยสะดวกเดี๋ยวก็จะถ่ายทำไปก่อน อันนี้สีเบญจรงค์ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท สีเบญจรงค์ สีเบญจรงค์เจ็ดร้อยห้าสิบบาท มาค่ะเพื่อนๆ ก็ดูบอลไปก่อน เราจะหา ที่สะดุดตานะคะ ที่สะดุดตาที่สุดประจำร้านนี้นะคะ เนี่ยเราชอบอันนี้มากเลยเพื่อนๆรู้จักไหมคะว่าต้นอะไร สวยงามลวดลายมากเลย อันนี้คงเป็นตระกูล ตระกูลเงินไหลมา ค่ะ รีคิงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เพราะว่าเจ้าของ คงเป็นตรีคิงแหละค่ะพันนี้ พี่คะอันนี้เป็นเงินไหลมาใช่ไหมคะ อ๋อ น้องไม่เห็นป้ายค่ะก็เลย สวย ต้นละร้อย มันก็มีต้นละร้อยนะคะราคาละหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูพันไม้นะคะวันนี้ เบอร์กิน พันเบอร์กินเสน่ห์จันขาว สามพันอันนี้เสน่ห์จันขาว กอนี้สี่พันห้าร้อยบาทเพื่อน ไก่ ฮาวาย สวยมากเลยค่ะ เลี้ยงบอลได้สวยนะคะ มาจากไหนคะเนี่ย อ๋อ เพราะว่าพ่อค้ามาจากสระบุรีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่าพอดีเจ้าของร้านไม่ค่อยสะดวก นะคะกำลังทานข้าวพอดีเราไปดูต่อนะคะพันไม้ เราจะไปหาอันนี้ บิ๊ก เมจิก ราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นใบอันนี้ปุ๋ย กระท่อมหางกั้งก้านแดง มาดูค่ะเราก็จะมาดูพันไม้ สุดลูกหูลูกตานะคะอันนี้จะขายเป็นพวก มะม่วง ค่ะ เราจะหาอะไรที่โดนๆและก็สวยที่สุด ที่สะดุดตาที่สุดนะคะวันนี้ เรายังไม่เห็นอะไรที่ สะดุดตามากเราก็จะพาเพื่อนๆดูไปก่อน ค่ะ ชมสวนไปก่อน ชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะเรามาถึงร้านนี้นะคะ มองไปข้างในก็จะสะดุดตา ต้น ว่านสี่ทิศสีขาวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูร้านข้างในเพราะว่า ร้านนี้น่าสนใจมากเลยค่ะเพื่อน ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะของเราช่อง ขอถ่ายทำหน่อยนะคะ คุณน้าคะสวัสดีค่ะ ค่ะเจ้าของร้านอยู่ข้างในใช่ไหมคะ ค่ะขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ว่านสี่ทิศค่ะดอกสีขาว
เท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบบาท นะคะราคาว่านสี่ทิศ
ถ่ายไปค่ะ
ค่ะ
เค้ก อ๋อเหรอ ของพี่ดานไม่มาเหรอ เท่าไหร่นะร้อยสาม พี่ดานรอหนูนะเดี๋ยวดิ ปลาเผาไหม ได้กินปลาเผาไหม
เรามาสะดุดตานี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะเป็นกวักพระพรหมเงิน เนี่ย เริงลาหุ่น ค่ะ สวยมากมากเลยค่ะ เราพาเพื่อนๆมาดู อันนี้กวักพระพรหมเงิน ใบสีเขียว เป็นลายสีขาวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ กวักพระพรหมเงิน สวยมากนะเพื่อน วิสัน ด่าง ค่ะ เราเดินเข้ามาเราเพิ่งจะเจอต้นด่าง นะคะ อยากคุยกับเจ้าของร้านแต่ว่าเจ้าของร้านคงไม่สะดวกให้เราสัมภาษณ์เรารอดูก่อนขายไปก่อนนะคะ เจอเจ้าของร้าน เดี๋ยวเราขออนุญาตเพื่อนๆ ถ่ายรูปก่อนนะคะ สุรินทร์น่าอยู่
ครับ
น่าเที่ยวดีเนาะ
ใช่ครับมีช้างให้ดูเยอะเลยครับ
ช้างให้ดูแล้วก็ข่าวที่อะไรว่ารุนแรงก็มันก็เป็นบางส่วนนะคะ
อ๋อมันก็เป็นธรรมดาครับพี่
ค่ะที่ไหนก็มีเนาะคุณน้าเนาะ
ใช่ทั่วประเทศแหละครับ
ค่ะก็ให้แต่ประทับใจว่าพี่ก็เป็นคนสุรินทร์เนาะ
ครับ
เป็นคนที่เมืองช้างก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายทำก็ ชักชวนกันมาเที่ยวเยอะๆแล้วกันจะได้นี้นะคะสู้ๆให้ผ่าวิกฤตไปโควิดนะคะ
ครับ ครับผม
ดูแลสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณนะ
ครับ
ค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะคลิปนี้ก็ เราจะถ่าย ทำไม่เยอะนะคะเพราะว่าบางครั้งเรามาที่ร้านก็จะได้ รับความร่วมมือบ้างไม่ร่วมมือบ้างนะคะแล้วแต่สะดวกของเจ้าของร้านนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะวันนี้ก็มีนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ